5 ราศีนับเงินจนเมื่อยมือ มีเกณฑ์รวย เงินเข้าจนกระเป๋าฉีก ดวงเฮงจัดหนักจัดเต็ม ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ปีนี้พลังบุญที่เคยสร้างจะหนุนนำให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เนื่องจากดาวเสาร์โคจรพ้นจากการเล็งชะตาไปแล้ว หลังจากถูกจองจำมา2 ปีครึ่งทำให้มีความทุกข์ ความโศก อึดอัด แต่บัดนี้คุณพ้นเคราะห์แล้ว การงานจะขยับขยาย ดารา นักแสดง นักธุรกิจ ราชการ มีโอกาสขยายตัว โกอินเตอร์ ทั้งตัวบุคคล สินค้า ธุรกิจจะเริ่มต้นเดินหน้า ไม่มีทางมืด ทางตันเหมือนที่ผ่านมา เป็นปีแห่งการแหกกฎระเบียบทั้งหมดที่เคยมีมา ต้องรู้จักเปลี่ยนแปลง ไม่เดินตามสิ่งที่เคยทำ คิดใหม่ ทำใหม่ เริ่มต้นใหม่ แล้วจะดี ใช้วิธีการใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆ ใช้สื่อโซเชียลมาช่วยในการสร้างสรรค์ผลงาน การเงินเป็นจังหวะที่จะมีสภาพทางการเงินที่ดีทั้งปี โดยที่คุณต้องขยันทุ่มเทและใส่ใจ แต่จะรวยหรือสำเร็จมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับบุญเก่าที่เคยสร้างมาในอดีตและบุญปัจจุบันในชาตินี้ด้วย ราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ราหูโคจรเข้าทับเรือนชะตาของชาวราศีกรกฎ ในทางโหราศาสตร์นั้น ราหูเป็นมิตรกับพระเสาร์และเกื้อกูลต่อพระจันทร์และราศีกรกฎมีเทพพระจันทร์เป็นเทพประจำตัว เมื่อราหูมาทับ แปลว่าราหูเข้ามาเป็นคู่สมพลกับเจ้าเรือน ก็จะส่งผลให้ชีวิตวุ่นวายหน่อยๆ เหนื่อยหน่อย จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ แต่อย่างไรก็ดี หากมีมิตร มีคู่ แล้วไม่ชวนเขาทะเลาะ จะเป็นกำลังหนุนชะตา แก้ภัยจากราหูที่มาทับเรือนตน การงาน มีเกณฑ์ย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน แม้จะมีหนี้สินบ้าง ก็ไม่เป็นไร หากเป็นข้าราชการ จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง ส่วนนักธุรกิจจะได้ขยับขยายกิจการ มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ รถใหม่ การเงินในช่วง1 ปีครึ่งที่ผ่านมา ราหูมาค้นทรัพย์ในเรือนการเงิน แต่ณบัดนี้มันจบไปแล้ว จากนี้เป็นต้นไป ต่อให้มีเรื่องเสียเงินก็จะไม่เสียเท่าที่เคยเสียมาในอดีตปีนี้จะได้เงินเยอะแต่ก็จะเสียเยอะมีรายจ่ายในการซื้อบ้านซื้อรถขยายกิจการงานต่างๆราศีกันผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมเจอเรื่องร้ายมามากเพิ่งจะดวงดีแต่หลายท่านยังจำเรื่องร้ายทำให้หมดกำลังใจในการสร้างสิ่งใหม่ฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปให้มีความหวังและกำลังใจเคราะห์และภัยหมดไปแล้วปีนี้มีโชคสองชั้นการงานที่เกี่ยวข้องจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือต่อยอดจากปีที่ผ่านมามีความรู้ความสามารถเตรียมตัวให้พร้อมแล้วลุยอย่าเลือกงานรับรองว่าจะมีโอกาสและโอกาสจะนำไปสู่ความสำเร็จจะได้รับการเลื่อนขั้นและได้รับโอกาสในการแสดงรับโอกาสในการเสนอผลงานรับโอกาสที่จะใช้โอกาสในการลงทุนได้รับเครดิตจากธนาคารเป็นจังหวะที่ดีแนวโน้มหลังจากนี้หากทำอะไรด้วยความระมัดระวังจะนำไปสู่ความสำเร็จมีความก้าวหน้ามีโอกาสจังหวะที่จะรวยชาวราศีกันอยู่ในวัยว่าจะรวยและพื้นดวงมีเกณฑ์ว่าจะรวยจังหวะนี้ถ้าพลาดรออีก2 ปีการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ลงทุนแล้วได้รับผลตอบแทนเป็นกำไรมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโชคลาภอย่างโดดเด่น ราศีพิจิกผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมที่ผ่านมามีความระทมทุกข์มีความท้อแท้ถูกกระทำด้วยนานาประการจากนี้ไปจะพ้นเคราะห์แล้วถือว่าเป็นการพ้นเคราะห์อย่างยาวนานจากนี้เป็นต้นไปขอให้ตั้งสติเพราะหลังจากพบเจอเคราะห์มาจะตั้งสติไม่อยู่หาโอกาสไปทำบุญไหว้พระแล้วเริ่มต้นให้ดีการงานมีเกณฑ์ขยับขยายได้เริ่มต้นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมชีวิตเปลี่ยนแปลงต้องคิดใหม่ทำใหม่เริ่มต้นใหม่จากนี้เป็นต้นไปโอกาสจะเริ่มต้นใหม่ไม่ทำซ้ำเดิมแล้วทุกอย่างจะเดินหน้าการเงินดวงการเงินโคจรทับเรือนชะตาเป็นสองจังหวะจะมีโอกาสที่จะมั่นคงยั่งยืนร่ำรวยก่อร่างสร้างตัวได้ยิ่งขยันจะทุ่มเทมากจะมีโอกาสได้เงินมากกว่าช่วงที่ผ่านมา หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ